นี้มาพบกันกับช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา วันนี้เราจะมารีวิว Add on อาวุธและชุดเกราะนี่ โห ดูดิทุกคน ชุดเกราะเพียบเลย เว้ย อะไรเนี่ย อันนี้คือชุดเกราะทั้งหมดเลยนี่ นี่ที่ Add on นี้เพิ่มเข้ามา เมื่อวานนั่งจัดเป็นชั่วโมงนะ เยอะมาก ส่วนอาวุธกัปตันมันเก็บไปหมดแล้วอะ นี่นะทุกคนเห็นปะ ตายเลยตันนี่ เรามา ของเพียบเลยนะทุกคน เดี๋ยวรีวิวต่อ